นี่คือสะพานมอญนะครับ สะพานมอญที่ ข้ามแม่น้ำ ที่สะพานมอญที่ขึ้นชื่อของอำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรี นะครับสะพานข้ามแม่น้ำ สถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่ยาวนะครับ ยาวไปฝั่งโน้น เป็นสะพานไม้นะครับสะพานไม้เก่า ที่สร้างไว้นานมาก ตอนนี้รถผ่านไม่ได้ปกติ สมัยก่อนก็มีรถผ่านได้แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่ให้รถผ่าน เป็นสะพานไม้ที่อนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสังขะ ครับตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเลยนะครับแม่น้ำ แล้วก็จะเป็น
นั่งเรือ
ที่ล่องแพ
วันเดียว300
ครับที่ล่องแพ
สามวัด500วัดเดียว300
เป็นที่ล่องแพแล้วก็ทิวทัศน์สวยมากนะครับ ทิวทัศน์ค่ะสะพานข้ามแม่น้ำ
อยู่สะพานมอญ
มาถ่ายรูป
ครับตรงนั้นจะเป็น รีสอร์ทด้วยนะครับ เป็นที่พักรีสอร์ทที่พักในแม่น้ำเลยนะครับ มีเยอะ ที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ สวยงาม ตรงนี้จะเป็นที่ เรือรับจ้างแล้วก็ล่องแพ เที่ยวชม อย่าลืมนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวที่ต้องการ จะมา ดูสะพานนะครับ สะพานมอญอำเภอสังขะ กาญจนบุรี สวยงามมากครับ